สบายดีทุกคนยามเช้าๆ ผู้ใดเฮ็ดหยังเฮ้ยในถงนานะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แนมลงทุ่งนาพี่น้องจะเขียวพี่น้องจ๋า เขียว แบบเขียวกระจีเลยพี่น้องแบบ มันงามนะบอกบ่ถึกเด้อสิพาพี่น้องไปเบิ่ง มื้อนี้ได้รับข่าวดีพี่น้อง แต่เช้าเลย กำลังสิกันเข้าครัวเฮ็ดกินสิผัดหน่อไม้พี่น้อง เสียงโทรกะลิงมาหับเอาอันนั้นเด้อว่าซั่นเห็นบ่พี่น้องงามบ่ เขียวกระจีเลยพี่น้องเครื่องปลูกของพังกา งาม จะอิหยังก็ได้เอ้ย มักหญ้าก็เต็มเดินพี่น้อง ไปสิซื้อเครื่องตัดหญ้าให้เพิ่นกัน รอไปก่อน ไอ้งัวตัดแทนพี่น้องหญ้าก็ได้ งัวเขาแล้วก็แป้นพี่น้องก็เดินก็ได้ จะลงสามหน้าหาก็ขึ้นมาบ่
สำบายดีพี่น้อง
เบิดจักมัด
ว่าจะไปเรื่อยๆสองสามมัดมันบ่อึด
ยังจักมัดกะ เอาเข้าไปดู
หลายเป็นสิบ
เด้หมักแตงท่านผู้ชม หาข่าวดีหมักแตงผู้ใหญ่ใจะดี จากทางใด
แกงสองลูก
ซอซุยเพิ่นโทรหาผู้ใหญ่ใจดีทางใดก็อย่าพี่น้องขอให้มันให้ยืนให้อยู่ดีมีแห้งเนาะให้ร่ำให้รวย อันนี้ก็หมักแตงลุงเสี่ยวเอาให้หมักแตง จากสวน ใส่เกลือแล้วลูก ฮะ
ไม่ปะลุง
ใส่แล้วเกลือ
อืม
กำลังจะเข้าครัวผัดหน่อไม้พี่น้อง
ล่าสุดเจ้าจะกินเป็ด
ผัดหน่อไม้ใส่ มะเขือ อันนี้มักแตงเขาซื้อซอยเพิ่นว่าเนี่ยเขาว่ามักแตงเน่าเพิ่นว่า อย่ามันเน่าอีร้อยซื้อซอยเอื้อยแน่ก็เลยซอยเพิ่นลูกหนึ่งยายเขียว พอมื้อนี้เพิ่นผู้ใหญ่ใจะดีเหมาเบิดเลยพี่น้องเหมาเพิ่นเบิดเลยเบิดห่านเลย มักแตงเด้อเหมามักแตงพี่น้องบ่แม่นเหมาของ ข้าวก็หุงแล้วเรียบร้อย ก็นึ่งอีกสองติ๊บพี่น้องข้าวก็ได้สุกเรียบร้อย ก็สิเข้าครัวก่อนบัดนี้พี่น้องให้กระทินตำบักพริกให้แม่ สิผัดก่อน
กำลังสิผัดหน่อไม้ มาปะลุง <coughs>
ผัดให้บักพริกกับกระเทียมแตกกลิ่นแล้วก็เอาลง เอาหมูลง ฉุนขนาดเลย เอาผักลงน้อยหนึ่งก่อนท่านผู้ชม มันหอม ใบกะเพรา
ผัด
ฮะ
ผัดหมู
<laughs> ได้กินบ่ เว้ย ไผอีเบอร์บ่ น้องสลาเอิ้นมาว่าเฮ็ดอีหยังซั่น เพิ่นสิลงหน้าหลุมบ่ ไม่ใช่ ไปยังเฮ้ย ไปรอมันเข้างามบ่ ใส่ เออ รถอีหยัง
รถเก๋ง รถกระบะ
หน่อไม้ที่เฮาต้มไว้แต่มื้อนะพี่น้องเอ้ย ถ้วยหนึ่ง หน่อไม้สับเอาในกอเนาะ หน่อไม้จากกอสดๆ สับเอามาต้มไว้ แล้วก็เข้าตู้ไว้ อยากแกงแล้วก็แกง อยากผัดก็ผัด แต่ว่าสิแกงหัดบ่มีอัน ย่านางพี่น้อง ย่านางกะของเฮาน่ะหลาย อันมีอยู่แต่กำลังลามเครือพี่น้อง บ่อยากไปเก็บมัน อีพ่อดีแท็กปลูกไว้นะ เอาสระน้ำ พ่อดีแท็กปลูกไว้กำลังลามเครือ เดี๋ยวมันขึ้นให้พ่อดีแท็กเฮ็ดข้างให้มัน อ้าว นะคะ จะสมัครคักแขน แซ่บๆ พี่น้อง ผัดหน่อไม้ใส่มะเขือ ใส่หมู ใส่หม้อกระทะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ ที่ซื้อบักแตงให้กินเนาะ บุญค้ำนำสู่ให้ร่ำให้รวย เอฟซีทุกคนคือกัน ให้อยู่ดีมีแฮง อิหยังที่ปรารถนาน่ะบ่ท้อแบบอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย ปรารถนาได้นะ อยู่ดีมีแฮง มั่นยืน รอแซ่บ เราแซ่บนำกันท่านผู้ชม อาหารเช้ามื้อนี้ ผัดหน่อไม้ใส่มะเขือพี่น้องจ๋า นี่ก็ใบกะเพราพี่น้องเก็บจากสวน แล้วแล้วท่านผู้ชม
มาไหมร้อยไปทางไหนอีกล่ะ
ประมาณถ้วยกว่าๆเนาะพี่น้องหน่อไม้ก็ถ้วยหนึ่งมะเขือ กับประมาณถ้วยหน่อยหนึ่ง
แบ่งไว้เลยหาเมื่อให้เขากินน้ำ
แซ่บๆพี่น้อง อาหารเช้าวันนี
แบ่งเมื่อให้เจตวนนะ
้ เจ๊ตวนไม่กินค่ะ เจ๊ตวนไม่กินผัดกินทอด
ผัวเขาเด้
ท่านผู้ชม
มาเด้อพี่น้อง
สามถ้วย แซ่บบ่
วานนี้มักแตงมาสบายดี
เอาว่าสิไปตัดผม ปากหนวดข้างเข้าพี่น้องให้เถาแล้ว
มันก็เถาเลยคนเนาะ เถาแล้วเว้ย
เถาแล้วบ่
เถาขึ้นนะ
มามาละ
วานนี้ มามา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆพี่น้อง
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ
พอดังๆแล้ว
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ซื้อบักแตงให้หลานกิน
จะอิหยังก็ขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ซื้อหมักแตงให้หลานกินขอให้ป้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย
เด้สาธุเด้อป้าเอ้ย
สาธุ มุย
พี่เอ้ย <coughs> โอ้ บักใหญ่เลยสองหน่วย พูน หอม หอมอื่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยหอมหอม
ให้กลับขึ้นร้อยเท่าพันเท่าหมดเลยพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม บ้านเฮาเอิ้น บักแตงขี่สร้างพี่น้องที่มันม่นๆเนาะ มันสิแซ่บกว่าบักแตงยาว
จะคือสั่ง หมักแตงจริง
มันม่นเนี่ยเอิ้นบักแตงขี่ช้าง บักแตงจริงไงอ่ะ หวานพี่น้อง
ฟังเสียง
บุรสอนกลางค่ะ
คือเป็นหมักแตงจริง
เดี๋ยวช้อนกลางมาหน่อยร้อย
แต่นะ
มันเขาลง ยังแซ่บอยู่
พัดก็ได้ครับ
กิบดุด กินแล้วเกลือมาเด้อเกลือแมวเด้อ แนวกินมันอยู่นะหันน่ะ ไม่เห็น นั่นนะนั่นนะบอกอย่าเห็ดตะกัน โอ้ยเงินนี่เนาะ
เอากระบอกว่ามันพิมพ์มาเห็นมัน พิมพ์มาตีมัน
ตีกันสภาพเขาคูเมอร์ สู้ได้มื้อนี่ อืม ข้าวเหนียวก็หนึ่งไว้สองจิบ จักสิกินกับหยัง
บอกแจ้ง คือมานำเด้อเขา
เฮ้ย นายหมักแตงกับนายหมักม่วงเอาไปหวานเด้อ
มันซ้ายมันสิได้กิน
นายม่วงเอาไปนิบ นายหมักแตง ต้องหวานหมกอันนั้นเนาะนายหมักแตง
นี่มันแตกออก ต้องคอยใส่ซะก่อน แตกงอกเนาะ
ไหน
น้ำหมักแดง
นี่ค่ะ
ไปเดินเนาะ คือน้ำลงสามหน้าแต่เศร้าเลยเนาะ สามหน้าลุกเนี่ย
ไฟดับแล้วก็มาเนาะ
มันสิบ่แม่นว่าดำแล้วอะไรป้า บ่ได้กิน บ่เบิ่งบ่ดูแล อืม
มันแบบยกขึ้นมา
คันแท่หน้าขาดน้ำหัวต้องอัด ฝนตกช่วงนั้นจังมันก็ทิศเป็นทิศเนาะ ตกแล้วให้เขาตายแล้วแบบว่า มาแห้งไป มาเมิดไปแล้ว
อืม อืม ไปป้าว่าให้ไก่กินนะเฮ้ย แตงกัน หิว กินข้าวอีดอก
หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาอยู่หัวอยู่ห้องดอกพี่น้องเอ้ย ซับมันได้เกาะ
หน่อไม้หลายช่วงนี้พี่น้อง แล้วช่วงพออยากไปหามาเห็ดหน่อไม้สมไว้อยู่ เห็ดนั่นแต่ว่าเห็ดบ่เป็นบ้าง แต่เก่ามีแต่เฒ่าแม่เห็ด
น่าลูกไปให้คือว่าเลย
คำใหญ่โพดบ่กินอยู่กับแค่
จักยังมากินเป็ด
ตื่นมาเห็นเป็ดสองโตวเป็ดสามโตว เป็ดน่ะสี่โตว แล้วก็เสียอีกตัวหนึ่งไปหาลงกรุงเทพพู้น มาอีกเมื่อคืนนี่เสียอีกแล้วตัวหนึ่ง อุตส่าห์ว่าอยากเลี้ยงเนาะ
มาบ่บ่จัก อือฮึ
อุตส่าห์ว่าอยากเลี้ยงไว้
มาจอกก็จักว่า
ไว้เป็นแพร่เป็นพื้น เลี้ยงเป็ดบ่ได้พี่น้องปีนี้ก็ เป็ด21โตว หมากัดกินเบิด น้องเขาบ่เคยว่าหนัวหนัวเนาะ มันเป็นหยัง
เออเออ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณการรับชมเด้อพี่น้อง มึงนี่เด้อกี่ พาลูกพาเต้าขึ้นเฮือนมึงนี่
สบายดี